พฤหัสวันที่หนึ่งแรงงานเขาไม่หยุด
อ๋อสวัสดีทุกคนนะสวัสดีทุกท่านนะวันที่หนึ่งไม่ได้หยุดใช่ไหม
ไม่ได้หยุดหรอก
อ๋อถ้าหยุดนั่นก็จะโอ้ยตายแล้วยังมีเวลาอยู่นะไปสนใจลูกความตัวเองหน่อยนะ
ยังมีเวลาอืม อืม
อ่าสนใจลูกความตัวเองหน่อย แล้วค่าประเมินความเสียหายมันก็ออกมาแล้วมันออกมาหลายวันแล้ว สายลับส่งข่าวมาแล้วมูลค่ามหาศาลครับพี่น้องเอ้ย นะ แล้วก็วันที่สามสิบนี่นี่คิดว่าจะรอดไหมครับ อ่า
เพิ่นเพิ่นก็สิว่าว่า วันที่ยี่สิบห้าเดี๋ยวอ่ะ
อ่า
ให้ดีใจวันที่ยี่สิบห้าก่อนเดี๋ยวสิว่า
อ่านี่นะครับนี่นะครับนี่นี่นะครับนะเออผมก็หวังว่านะครับอัยการจะไม่สั่งฟ้องนะครับนี่นะครับนะอ่านี่นะครับฝันติหืมฝันเก่งเว้นฝันกลางเว้นแสก
เอาอะไรมามั่นหน้า
เอาอะไรมามั่นอกมั่นใจขนาดนั้น ฮะ ฎีกาอะไร มันเคยมีไหมแบบนี้ฎีกาเพราะอะไรมันเคยมีฎีกาก็เคยมีแต่ว่าอะไรครับเขาไม่รู้เรื่องด้วย
อันนี้มันรู
อ่าเขาเขาไม่รู้เรื่องแต่มันรู้ครับ
้
อ่าแต่อันนี้ส่วนที่เขายกก็อะไรครับทำไมเขาถึงยก คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวด้วยเขาถึงยกแต่อันนี้มันรู้ มันรับสารภาพไปในตัวแล้วครับพี่น้องเอ้ย <laughs> มันรับสารภาพไปในตัวแล้ว อ่าอ้าวทุเรียนพันอะไรพี่เอาหมอนทองแล้วค่ะหมอนทองนะคะพัน เอฟ ซี ส่งมาให้แล้ว อืม อ่านะครับเนาะระยะสั้นพร้อมแล้ววันนี้อ่าเจ้าของเก่าก็จะมาปลูกยางนะคะพันหกเดือนพันหนึ่งปี โอ้ย นะครับเนาะอ่าหวายอย่างนั้นนะพันหนามขาวค่ะโอ้ยแต่ว่านอแตดผู้ปลูกนั้นดำค่ะ เออกล้วยอย่างนั้นพันอย่างนำว่าพันหยวกเน่าค่ะโอ้ปลูกแต่เนี่ยบ่คือหมู่บัดนี่โอ้ยตายแล้วอืมยอมรับหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างบัด ยอมรับหมดเลย นะอันนั้นล่ะคืออะไรครับคือการรับสารภาพ อ่าคือการรับสารภาพเกินหลักฐานมันชัดเจน นะ ถ้าเขาไม่แน่ใจเขาไม่อะไรครับไม่แจ้งความขอโทษ เขาไม่แจ้งความกล่าวโทษนะกดไลค์ด้วยนะคะนะอ่านะเดี๋ยวเขายิงอีกนะเดี๋ยวเขาหมั่นไส้อีกนะ พระเบาคักเนาะอ้าวจะมาจะไหนครับพี่น้อง เอฟ ซี ดันมาอ้างอยู่นั่นนะอืม นี่นะคะนะ นะแค่หน่อไหวค่ะแล้วขายหน่อละสิบบาทค่ะ อ่ะสมมติว่าสับวันหนึ่งค่ะ เขาจ้างแค่คนสับพันหน่อหน่อละสิบก็คูณเอาค่ะนะ
หนึ่งพันหนอ ตกวันเท่าไหร่
อืม ตกวันเท่าไหร่คะ ถ้าเราแก่ตัวมาค่ะเราไม่จำเป็นต้องสับเองค่ะนะ คิดเอาค่ะหน่อละสิบบาทค่ะสับทุกวันค่ะ
นี่คือการ
อืม
คิดหาผลประโยชน์ใน
นี่แหละครับพี่น้องเอฟ
ที่ดินตรงนั้นเข้ากระเป๋าตัวเองนะจ๊ะ
ซี เพราะอะไรครับพื้นที่ป่าสงวนแต่เอาเงินเข้าถุงส่งตัวเอง
อืม
ประโยชน์ถึงถึงรัฐถึงหลวงไหมทีนี้ อ๋อคิดการใหญ่แล้วครับบริษัทผู้ใดที่ไว้เฮ็ดไว้อบแห้งผู้ใดส่งออกนอกผู้ใดบัดนี้โกอินเตอร์ <laughs> อ๋อโกโกอินเตอร์พุ่นแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่แม่น บ่แม่นธรรมดาเด้อความคิดมันนั่นน่ะ
ใช่ใช่ มันเป็น พี่ต้อย
อืมนะ
นกรู้ไง
<coughs> นะ เออ ขอให้โดนปรับรถสิบล้านสามแสนนะ
มีแต่คนอวยพรแต่บัดนี้
เออนะครับมีแต่คนอวยพรให้บัดนี้โอ้เอานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาสีสีมือนี้เป็นมือสันวันดีอ่าสีสีอมุตตโซ โจกอันนี้เป็นโจกไม้จันขันอันนี้เป็นขันพลาสติก ไข่หน่วยนี้เป็นไข่ไก่ย่องตองกล้วยนี้เป็นตองกล้วยตีบ มือนี้ละเจ้าสีเขาลักนี่มือนี้ละเจ้าสีเขาลัก อืมเข้าตาลาง
เออเขาตาลาง
ขวัญเจ้าไปอยู่ใสขวัญเจ้าไปอยู่ในสวนแห่งป่าสงวนแห่งนั้นให้เจ้ามานะอ๋อนะเจ้าอย่าไปเสียดาย กกมักทุเรียนอย่าไปสนใจกกหวายอย่าไปสนใจนอกกล้วยอืมพันหยวกเนา นะ
ให้เจ้ามา
อืมให้เจ้ามาเฮือนให้เจ้ามาซานนะ หยวกเนานะ
มาเยอะ
อ้อมานะขวัญนะมาเด้อขวัญเด้อ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออมานะมาเยอะขวัญเด้อละมาเด้อสิไปอยู่ อ่าแปลงทุเรียนสิไปอยู่แปลงหวายก็ให้มานะขวัญนะ เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยมานะขวัญนะ โอ้ยตายครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันเป็นอะไรล่ะครับพี่น้องเอ้ยอืมจะว่ามันพอดามตี บ่ได้พอดามพอดีจักเม็ดเลยนะครับมันเป็นอาญาแผ่นดินนะนี่เออมาเยอะขวัญเอ้ย แอนบอกพ่อหน่อย เออขวัญว่าเจ้าไปอยู่ตาล่างขวัญว่าเจ้าไปอยู่คุกให้เจ้ามานะขวัญนะอ่านะอืมนะเจ้าอย่าไปมองหันเออมันบ่แม่นที่ของเจ้าให้มาเฮือนมาซานเจ้าอย่าอยากไปได้ป่าสงงสงวน วันที่สามสิบรู้เรื่องครับกับเบื้องลาวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่าก็จะมีคนไปฟังนะครับพ่อว่อแพ่เว่นะครับก็เตรียมเงินไว้ด้วยนะ เตรียมเงินไว้ด้วยนะครับเราต้องมาใส่ใจในเรื่องนี้นะ คนที่เป็นทนายนะครับบอกมันด้วยนะ ถ้าประกันตัวไม่ทันเอาวอนนอนคุกนะ มันจะพอหรือเปล่าครับพี่น้องเอ้ย ถ้าหาเงินไม่ทันเนี่ยก็โอ้ยนะครับเนาะ แก้วจ๋าจ้าโอ้นะ แก้วจ๋าจ้านะ แล้วทีนี้นะครับนะในอะไรครับในมูลค่าความประเมินความเสียหาย ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งนั้นนะครับพี่น้องเอ้ยในนิทานเรื่องนี้นะ เออในนิทานเออช่างเจ้าก็บ่ไปให้กำลังใจ
ไม่ไปรอไปวันตัดสิน
บ่ไปหรอก ก็ก็รอไปพุ่นละมันขึ้นศาลพุ่นละนะ
มือตัดสินพุ่นละ
วันตัดสินนู่นนะ
<laughs>
ไปดูมันก็บ่มีเงินเติมน้ำมันเลยครับ รถมันจะเติมพา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปนะติดคุกแน่นอน
จังใดเขาก็ต้องประกันตัวมาสู้อยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องประกันตัวมาสู้อยู่ดีแหละครับพี่น้องนะ อ่าแล้วรอดูนะครับบักหัวลูกนิมิตจะยังไงอ่ะพี่ธีรพลสวัสดีครับ โอ้ยครับฉันขอความเป็นธรรมให้กับนางหยวกเน่า
ขอท่านเป่า
ขอท่านเป่าบุญจิ้นช่วยพิพากษาว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดด้วยการขาดเจตนาอืมขอให้อัยการแถลงไข <laughs> โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี นะไม่ได้นะครับนะไม่ได้มันไม่ผ่าน อัยการสั่งฟ้อง <laughs> จะไปขอความเป็นธรรมไม่ได้ความผิดมันชัดเจนแล้วนางหยวกเน่าจะมาขอความเป็นธรรมไม่ได้นะ ความความผิดมันชัดเจนแล้วจะมาขาดเจตนงเจตนามันไม่ได้นะ <laughs> คุณจะมาขอความเป็นธรรมได้ยังไงคุณทำความผิดมึงยังไม่สำนึกสำเนียดอีกยังไม่สำนึกเลยนะ ทำไมไม่สำนึกสำเนียดว่าผิดทำไมไม่ยอมรับผิดทำไมถึงไปขอความเป็นธรรมเป็นธรรมเลย อ่าไม่สำนึกผิดเลย อืมนะ
เห็นมีการ
เอามันไปขังเดี๋ยวนี้
เห็นว่ามี